ทำตัวเล็กแล้ว
แสดงหน่อยแสดงหน่อย เป็นนักท่องเที่ยวแสดง
Alex Ronald's like so.
แต่เวลามาทำอะไร อุทยานเรียบร้อยไหม เขาไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม หิวน้ำใช่ไหม โอ้ผอเนี่ย โอ้พี่ไม่ได้ทำประกันไว้
ทำทุกอย่างเพื่อ
อ๋อ
กระบี่เนี่ยนะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าประทับใจ อยากให้ทุกคนนะคะมาเที่ยวกระบี่กันค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่ามากระบี่เนี่ยไม่ใช่มาเฉพาะแค่ช่วงนี้เท่านั้น กระบี่เนี่ยเรามาได้ตลอดทั้งปีเลย กระบี่เองเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลากหลาย ทั้งทางธรรมชาตินะคะ มีทะเลสวยงาม อุทยานอย่างที่เรายืนอยู่นี่นะคะ แล้วก็มีน้ำพุร้อนเค็ม มีเรื่องของ wellness มีเรื่องของอาหาร มาพักผ่อนที่กระบี่กันนะคะ ขอบคุณค่ะ